สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิกสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงความรักชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะสำหรับชาวราศีพิจิกจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ เปิดมาได้ The Lovers เลยนะ เป็นผู้หญิงช่วงนี้มีความรัก in love นะคะ ก็จะดูสวยดูดีเป็นพิเศษในช่วงนี้นะ แน่ แน่นอนว่าจริงๆแล้วในเรื่องของความรักบางทีมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเรานะคะ บางทีอาจจะหมายถึงว่าสวยเลือกได้อะไรเงี้ยหล่อเลือกได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีก็ บางทีมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจทุกอย่างก็ได้นะคะ จริงๆ The Lovers เนี่ยนอกจากเรื่องของความรักแล้วมันยังเป็น choice หมายถึงทางเลือกของเราด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีต่อให้เราสามารถจะเลือกคู่ครองเลือกคู่ชีวิตตามสิ่งที่เราอยากจะได้แต่มันก็จะไม่ได้ดังใจเราทุกๆอย่างหรอกนะคะ ได้ The Devil มาด้วยตัวนี้มานี่มานี่อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าบางครั้งนะคะเรื่องของความรักเนี่ย ช้าๆได้พลาเล่มงาม อืมอาจจะต้องอาศัยเวลานะคะเวลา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 กว่าจะได้เจอคนที่ใช่เจอคนที่ตัวเองชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเจอเนื้อคู่จริงๆอ่ะจริงๆไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะเป็นไพ่คู่ทั้งคิงและควีนเลยนะชุดเดียวกันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ชาวราศีพิจิกอยากจะได้คืออยากจะได้คู่ที่แบบว่า เหมาะสมกับตัวเองอ่ะ อืม นะ ไม่ใช่เฉพาะคุณอ่ะทุกคนอ่ะก็อยากได้ <laughs> คนที่เหมาะสมแล้วก็ควรกับฉัน อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆการให้มันเหมือนคุณวาง position ตัวเองค่อนข้างที่จะสูงนะถ้าอย่างเงี้ยอย่างที่บอกแล้วสวยเลือกได้หล่อเลือกได้เนี่ยนะคะ แล้วบางทีเนี่ยแสดงว่าถ้าไม่ถูกใจฉันก็จะไม่สนใจฉันไม่เอาเลยเลยประมาณนั้นอ่ะอ่าต้องการคนที่เพียบพร้อม นะคะก็สเปคสูงเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะนี้นะหาได้แคร์ใครไม่อะไรประมาณนั้นนะคะบางทีคุณรู้สึกเหมือนว่าความรักอย่างเดียวอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะชาวราศีพิจิกในเรื่องของความรัก เยอะ เรื่องเยอะ นะเรื่องมากอะไรเงี้ยนะคะอยากจะได้คนที่เพียบพร้อมจริงๆอ่าคนที่ perfect จริงๆคนที่เข้ากับเราได้ดีจริงๆอะไรประมาณนั้นนะคะคนมีคนที่มีความรักที่มั่นคงซื่อสัตย์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะรักเดียวใจเดียวอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงในช่วงนี้ก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะ ไม่ค่อยได้สนใจอะไรใครสักเท่าไหร่ที่เข้ามานะคะคือว่าอย่างที่บอกไงสเปคสูงพอสเปคสูงปุ๊บถ้าคนที่มานี่ตกตก ตกปุ๊บตกปุ๊บกดตัดทิ้ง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 เลยอะไรเงี้ยนึกออกไหมมี checklist เลย นะคะใครเข้ามาเนี่ยดูอาจจะแบบ คนที่เข้ามานี่มองหัวจดเท้าอ่ะ <laughs> ใช่เปล่าวะ <laughs> นะอ่ะประมาณนั้นเลยนะก็ยังบอกไงเออสวยเลือกได้หล่อเลือกได้อะไรเงี้ยนะคะคือชีวิตเนี่ยจะบอกว่าลักษณะชีวิตคือดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้วนะคะเนี่ย คือไพ่นี้แบบการเงินนี่แบบหายห่วงนะคะ คือดูแลตัวเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมีชีวิตที่สุขสบายอยู่แล้วนะคะนั่นก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุนึงที่ทำให้เลือกเยอะแต่ นะคะ มีไพ่ห้าถ้วยแปลว่าอะไร แปลว่าอาจจะเคยผิดหวังกับเรื่องของความรักมาก่อนเนี่ยนะผิดหวังเรื่องของความรักนะคะด้วยความรู้สึกเหมือนกับว่าตอนนั้นอาจจะไม่ได้คิดเยอะไง เอออะไรสนุกสนุกอะไรนี่เฮเฮฮาฮาสนุกสนุกแต่กลายเป็นว่าคนเนี้ยเนี่ยมันมีประวัตินะคะเพราะฉะนั้นนะผิดหวังความรักแล้วมีประวัติเจอคนที่ไม่จริงใจ อืมมาทำให้เราหลอกแล้วก็ผ่านไปกับชีวิตเราคือเหมือนกับว่ามันเข้ามามาให้เราหลอกเหมือนดูดีทุกสิ่งอย่างแล้วมันก็ แล้วมันก็ทิ้งเราไปอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยให้ความรู้สึกมันเหมือนคุณได้รับบทเรียนกับชีวิตมากกว่านะคะว่า ต่อไปเนี่ยการใช้อารมณ์อย่างเดียวไม่ได้ นึกออกไหมคะจะทำไปเล่นสนุกสนุกก็คงไม่ได้นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าเริ่มอายุเยอะขึ้นนะคะนี่เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเลยนะคะคือพอเริ่มมีสติเริ่มมีอายุเยอะขึ้นคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตเริ่มที่จะจริงจังมากขึ้นเริ่มที่จะใช้เหตุผลมากขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้ก็ดีนะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีถามว่ามีโอกาสเจอมีโอกาสเจอนะอย่างที่บอกนะคะว่าด้วย character ของตัวเรานะคะด้วย อุปนิสัยใจคอด้วยแบบ ฐานะทางฐานะการงานเรื่องสังคมอะไรเงี้ยคุณเป็นคนที่เก่งมากเนี่ยไพ่เนี่ย จัดการเก่งนะคะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงานเป็นคนที่แบบว่า มีความสามารถหลากหลายจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้อะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็เลยทำให้มีคนเข้ามาในชีวิตเราเยอะนะจริงๆแล้วเนี่ยมีคนผ่านเข้ามาในชีวิตเยอะทำไมถึงบอกว่าเยอะก็เพราะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอะ <laughs> ผ่านมาแล้วผ่านไป ผ่านมาแล้วผ่านไปเข้าเข้าออกเข้าเข้าออกนึกออกไหมคือผ่านเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะก็อยากก็อาจจะเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานของเรานะคะเอ่อได้พบปะผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เราเป็นคนที่สวยมีสไตล์ในการแต่งตัวที่ดีนั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่ทำไมถึงเป็นที่ถูกอกถูกใจคนข้างทางที่จะเยอะนะดึงดูดคนเข้ามาในชีวิตคนที่ชอบเราก็เยอะแต่ว่าเราไม่ค่อยสนใจอันนี้คือไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยสนใจนะคนเข้ามาเยอะแต่ไม่ค่อยสนใจเพราะว่ามีอดีตที่ไม่ค่อยดีเจอคนไม่ดีมานะคะก็ก็โอเคนะจริงๆแล้วคือ ไม่ได้ซีเรียสอะไรในช่วงนี้เหมือนกับว่าใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้เร่งรีบอะไรมากมายนักนะคะคือไพ่นี่เป็นตัวช้านะสองคู่เนี่ยช้านะเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าใช้เหตุผลแล้วมีสติเยอะขึ้นในการเลือกคนที่จะมาอยู่ร่วมกันกับตัวเองมากขึ้นด้วยนั่นเองนั่นคือสาเหตุที่บอกตั้งแต่ต้นไงเยอะเรื่องเยอะเรื่องมากนะคะก็มันก็มีเหตุผลมีที่มาที่ไปว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความรักเนี่ยชาวใครนะที่รักชาวราศีพิจิกจริงถ้าคุณไม่โดนทนใจไม่ตรงสเปคนี่ยากบอกเลยยากนะเขาเขาจะไม่สนใจคุณนะคะ อืม ถึงบอกว่า คือมันต้องมีอะไรบางอย่างที่ดลใจอ่ะเออที่ทำให้ตรงใจเขาเท่านั้นนะคะเขาถึงจะเลือกคุณนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีพิจิกก็ใช้ชีวิตมีความสุขนะจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้นะคะมีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับการหาเงินมีความสุขที่ได้เอ่อได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากจะใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยใช้ชีวิตปรนเปรอตัวเองมีความสุขนะไม่ได้เดือดร้อนเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักก็รอไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะเจอจริงถ้าจบเนี่ยมีโอกาสเจอนะอืมเนี่ย มีโอกาสจะได้เจอคนคนนี้แต่ว่าเวลาเจอคนคนนี้นี่ก็ไม่ได้ง่ายหรอกนะมันก็ต้องมีแบบ ชิงไหวชิงพริบกันเล็กน้อยอะไรประมาณนั้นนะคะท้าทายท้าทายอะไรเงี้ยนะคะดูว่ามันใช่จริงเปล่าอะไรจริงเปล่าอะไรเงี้ยนะทั้งทั้งคู่นะจริงทั้งคู่เนี่ยสองคนจะมี character ที่คล้ายๆกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงถึงมีโอกาสที่ได้อยู่ด้วยกันน่ะอยู่ด้วยกันได้ดีด้วยสองคนนี้นะถ้าคุณเจอนะจะเป็นเนื้อคู่ที่ใช่เลยใช่ในทุกแบบทุกแง่ทุกอย่างทุกทุกทุกอย่างของเขาอะมันจะตรงใจเราแล้วเราก็จะเป็นผู้หญิงในแบบที่เขาต้องการเป็นผู้หญิงในแบบที่เขาเสาะแสวงหาเป็นผู้ชายที่แบบแสวงหาอะไรประมาณนั้นนะคะมีโอกาสจะเจอนะจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะก็คือโชคดีแหละแต่ take time ไงทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลานะคะสำหรับใครที่ยังโสดอยู่ยังไม่เจออะไรเงี้ยก็รอไปมีโอกาสได้เจอสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยจริงๆคุณมีคู่ที่ดีอยู่แล้วนะคะเป็นเรื่องคู่ที่ดีอยู่แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะแต่ถามว่ามีโอกาสที่คนอื่นจะมาสอดแทรกแน่นอนนะคู่ที่ perfect เพียบพร้อมอย่างนี้ใครๆก็วิ่งเข้าใส่ถูกไหมมันจะต้องมีมือที่สามมือที่สี่มือที่ห้าเนี่ย <laughs> สอดแทรกมาในชีวิตอยู่แล้วนะเป็นเรื่องธรรมดานะถ้าเกิดว่าเราไม่วุ่งไม่วุ่นวายอะไรเงี้ยไม่สนใจก็จะไม่เกิดนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแบบเผลอใจอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้มีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยใดๆก็ตามอย่าเริ่มดีที่สุดนะคะคือมีคนเข้ามาแต่อาจจะทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวได้ก็จริงนะคะแต่ว่าต้องเข้าใจนะคะว่าถ้าคุณเริ่มทำอะไรบางอย่างไปแล้วเนี่ยคุณเนี่ยต้องมานั่งเสียใจในภายหลังก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเริ่มเป็นดีที่สุดอย่าเล่นกับไฟใช้คำนี้ดีกว่านะคะอย่าเล่นกับไฟเพราะเมื่อไหร่ที่คุณเผลอใจไปปุ๊บเนี่ยโอกาสที่แบบ คนดีๆที่มีอยู่ในตัวอยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ยคุณอาจจะ lost เข้าไปก็ได้นะคะอันนี้ต้องระวังนะ อาจจะ lost นะคะอาจจะเกิดความเข้าใจผิดสิ่งที่สำคัญอย่าทำนะคะอย่าทำอย่าเริ่มนะคะถ้าใครเข้ามาก็ปฏิเสธนะคะคือ แน่นอนว่าอย่างที่บอกนะว่าเวลาที่ เสน่ห์เนี่ยไอ้เรื่องของเสน่ห์เนี่ยไอ้เรื่องของคนที่แบบ friendly เป็นคน nice เนี่ยนะคะคุยกับใครก็ได้เข้ากับทุกคนได้ดีอย่างเงี้ยนะคะมันจะดึงดูดคนอื่นเข้ามาหาเราเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักวางตัวเนี่ยไพ่ตัวนี้เองเป็นตัวที่บอกว่าให้รู้จักการวางตัวต่อสังคมนะคะเออเนี่ยวางตัวให้ดีนะคะอย่าไปยุ่งนะใครที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยอย่าไปยุ่งแน่นอนว่าเราเป็นคนที่แบบน่ารัก nice ได้แต่ต้องไม่ยุ่งถ้าคุณมีแฟนแล้วนะคะอันนี้เป็นไพ่เตือนนะต้องระวังไม่งั้นคุณจะอาจจะต้องสูญเสียคนดีๆคนที่ดีของคุณอยู่แล้วนะคุณจะเสียเขานะ <laughs> นะคุณจะเสียเขาแล้วบางทีคุณอาจจะมานั่งนั่งโศกเศร้าเสียใจว่าไม่น่าเลยไม่น่าเลยอย่างเงี้ยบางทีนะแล้วแต่ถ้าเกิดว่าจะไปง้อไปงอนไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ แน่นอนแหละมันก็ต้องมีปากมีเสียงคำว่าเสียนี่คืออาจจะทำให้เขาเสียใจนะคะ เอออาจจะทำให้เขาเสียใจทำให้คนเสียความรู้สึกคุณอย่าลืมนะคะว่าคนที่มีคนที่รักกันเมื่อเริ่มเสียความรู้สึกขึ้นมาเมื่อไหร่ นั่นแปลว่าความสัมพันธ์คุณจะคลอนแคลนทันทีนะคะมันเหมือนกับสูญเสียความซื่อสัตย์อะสูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจอะนึกออกปะซึ่งอันนี้มันร้ายแรงนะจะบอกให้สำหรับคนที่มีเนื้อคู่มันจะทำให้ทัศนคติหรือมุมมองที่เขามีต่อคุณเนี่ยมันเปลี่ยนไปในทันทีเลย ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตามเปลี่ยนนะจะบอกให้และทัศนคติหรือความคิดความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไปมันยากมากนะที่จะเอากลับคืนมาได้ให้เหมือนเดิมอะ มันยาก เชื่อไหมมันยากเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคืออย่าเริ่ม นะคะอย่าเริ่มดีที่สุดถ้าคุณมีคนที่ดีอยู่แล้วนะคุณต้องรู้จักที่จะใส่ใจและ take care ต้องแคร์ความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย นะ แคร์ความรู้สึกของเขาค่ะถ้าเขาเป็นคนที่รักคุณอยู่แล้วมั่นคงต่อคุณอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณเองก็ต้อง ทำในทำนองเดียวกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะมันจะถึงทำให้ ความสัมพันธ์ไปรอดได้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยทำเป็นเล่นทำเป็นสนุกเนี่ย แบบจะมามาพูดทีหลังว่าฉันอยากแค่อยากจะทดสอบดูอะไรเงี้ยอีดอกไม่ได้หรอกนะมันทดสอบปุ๊บมึงจบเลยนะคะ มันก็จะสูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจไงซึ่งอันนี้อันนี้ยากนะอืม อันตรายนะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เตือนกันไว้นะมีแฟนที่ดีอยู่แล้วก็รู้จักที่จะรักษาไว้นะคะอย่าทำไปเล่นนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเล่นกับไฟอ่ะ เออ มันจะเป็นเรานี่แหละที่อาจจะรู้สึกว่า <laughs> กูไม่น่าเลย <laughs> นึกออกไหมคะอย่าอย่าทำอย่างนั้นจะดีกว่านะคะความซื่อสัตย์ความไว้เนื้อเชื่อใจเป็นสิ่งที่ต้องมีให้กับคนที่รักนะ จำไว้นะคะ เพราะในเรื่องความสัมพันธ์อย่าเล่นกับไฟนะคะดีที่สุดนะ อ่ะก็ฝากเอาไว้นะคะก็เมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่าคนที่โสดมีโอกาสจะได้นะมีชีวิตที่ดีมีความสุขรอไปเรื่อยเดี๋ยวเจอแน่นอนนะคะให้ให้เอ่อเขาเรียกอะไรให้จำบทเรียนเอาไว้ใครที่มีความเอ่อใครที่เคยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับคนอื่นพยายามที่จะแบบเลิกเลิกกับมันนะคะอย่าไปแบบจะไม่ใช่แบบไปไปมามาไม่ได้นะอันนี้คุณต้องคิดไปก่อนนะคือจริงๆเวลาคนโสดมันมันจะมีโสดแบบโสดจริงกับโสดเทียมอะนะคะไอ้โสดเทียมนี่คือแบบมันเลิกไม่จริงอ่ะอาจจะมีมาแล้วแล้วเลิกไปแล้วแล้วก็กลับมาหากันอีกเนี่ยเนี่ยมันมีโอกาสนะคะเนี่ยคือเวลาเหมือนกับเลิกเลิกกันไปแล้วอะแล้วก็แบบมีโอกาสที่จะกลับมาหากันใหม่ด้วยเออมามาใหม่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย บางทีมันเหมือนมันตัดไม่ขาดนะคะอันนี้อันนี้ก็ต้องระวังนะคะเพราะเวลาที่คุณมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งที่แบบมันรักๆเลิกๆรักๆเลิกๆอะไรอย่างเงี้ยมัน มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เออมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันมันไม่ดีตรงไหนตรงไหนตรงไหนรู้ไหมมันไม่ดีตรงที่ว่ามันทำให้คุณเสียเวลาชีวิตของคุณเนี่ย <laughs> เข้าใจใช่ไหม เวลาเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่แบบ มันเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวนะมันไม่ถอยหลังนะ เออเพราะฉะนั้นบางทีถ้าเกิดคุณก็ต้องคิดนะว่าถ้าคุณต้องเสียเวลาในชีวิตไปกับคนคนนี้ซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนแบบไหน ถูกไหมก็รู้อยู่แล้วว่าสันดานไม่ค่อยดีหรอกเขาอาจจะมีนิสัยไม่ดีบางคนก็โอเคแหละแบบให้โอกาสอะไรเงี้ยให้โอกาสให้โอกาสให้โอกาสแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณต้องเข้าคุณคุณอาจจะต้องมานับในใจนะในใจจริงๆแล้วให้โอกาสให้โอกาสอีกทีละ กี่ครั้งแล้วอ่ะเขาเคยเปลี่ยนหรือเปล่า เขาอาจจะไม่เปลี่ยนนะบอกไว้ก่อนนะโอกาสที่ให้ก็จริงอืม เขาไม่เปลี่ยนหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะนี้ให้ความรู้สึกว่า รักตัวเองดีกว่าไหมเนี่ยไปหาคนใหม่ไพ่หนึ่งถ้วยมันมาด้วยนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไอ้คนที่มันไม่ดีคนที่มันไม่ได้จริงจังอะไรกับเราไปหาใหม่ นะหาใหม่แล้วมันจะมีคนดีๆเขารอเราอยู่ในอนาคตอันนี้คืออนาคตนะ อนาคตอนาคตอันใกล้อืมคุณจะได้เจอคนที่ดีกว่าเดิม นะเพราะฉะนั้นใครที่รักๆเลิกๆรักๆเลิกๆอะไรเงี้ย ไม่ตัดไม่ขายทีก็ก็เลิกไปเถอะนะคะไม่งั้นคือคุณอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะเสียเวลาในชีวิตนะคะซึ่งผู้ชายอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ผู้หญิงนี่หนักเลยนะผู้หญิงเนี่ยมันจะมี prime time อ่ะ <laughs> เข้าใจไหม prime time คืออะไรมันมีช่วงเวลาค่ะคุณค่ะผู้หญิงผู้ชายไม่เหมือนกันค่ะต่อให้คุณศัลยกรรมมาก็ก็โอเคอ่ะศัลยกรรมจะก็ได้ไม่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 แปลกได้โอเคนะศัลยกรรมแต่ว่าในที่นี้ prime time หมายถึงอะไรมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดของผู้หญิงในการที่จะมีลูกมีทายาทนึกออกไหมคะคุณจะเสียเวลาช่วงนี้ไปเพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดนึงที่ผู้หญิงกับผู้ชายมันต่างกันผู้ชายไม่มีลูกได้ตลอดแก่แล้วยังมีลูกได้เลยถูกไหมแต่ผู้หญิงไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงเขาจะมีช่วงเวลาของเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายว่าเราก็มักจะเน้นหนักกับพวกผู้หญิงอ่ะค่อนข้างที่เยอะนะคะช่วงเวลาดีๆที่เราจะสามารถสร้างครอบครัวที่มีความสุขได้บางครั้งเนี่ยเราไม่ควรที่จะเสียเวลาในชีวิตให้กับคนที่มันไม่ดีอยู่แล้วเรารู้อยู่ว่ามันไม่ดีนะคะไปหาเอาใหม่ค่ะนะไปหาเอาใหม่มีโอกาสเยอะแยะมากมายในชีวิตที่เราจะได้เจอคนที่ดีๆถ้าเรารู้จักเปิดใจแล้วก็รู้จักที่จะแบบ ใช้ชีวิตให้มีสติและมีเหตุผลมากยิ่งขึ้นนะคะเอาบทเรียนในอดีตมาเป็น เอาบทเรียนในอดีตมาเป็นตัวสอนใจตัวเองนะจะได้ไม่หลงผิดต่อไปนะแล้วรู้จักตาสว่างได้แล้วนะรู้จักที่จะรักตัวเองนะคะใช้เหตุผลให้เยอะนะคะรักตัวเองให้มากๆแล้วท้ายที่สุดแล้วคุณจะได้เจอคนที่ดีที่คู่ควรกับคุณ ใช้คำนี้ดีกว่านะคนดีๆที่คู่ควรกับเราเขาจะมาในเวลาที่เหมาะสมที่สุดในช่วงเวลาที่เราต้องการเขามากที่สุดเขาจะมาหาคุณนะคะนี่คือชะตาชีวิตของคนเราไงคนที่ใช่จะมาในช่วงเวลาที่ใช่เสมอจำเอาไว้นะแล้วจะมาในช่วงเวลาที่คุณต้องการมากที่สุดเสมอ มันขึ้นอยู่ว่าคุณจะเปิดใจเปิดตา มองหรือเปล่า เออบางทีมาแล้วอีนี่ไม่มองไง <laughs> มันก็ไม่เจอนะถูกไหมเปิดตาเปิดใจเปิดสมองหรือเปล่ามักจะมาในช่วงเวลาที่แบบนี่แหละ ชีวิตเรากำลังจะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะบางทีคนคนนี้คุณอาจจะเจอโดยที่คุณไม่คาดคิดก็ได้ไม่คิดว่าจะเจอเออไม่คิดว่าจะเจอแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดตาเปิดใจ เออแล้วเราก็จะรู้ว่าเออยังมีคนอีกมากมายคนดีๆเยอะนะคะที่แบบจะสามารถแบบทำให้เรามีความสุขในชีวิตนี้ได้เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลานะคะ ในชีวิตไปกับคนที่มันไม่ดีมันไม่ได้ทำอะไรมัน มันเป็นเคยเป็นยังไงเคยมันเคยเป็นยังไงมันก็จะเป็นอย่างนั้นต่อไปมันไม่ดีขึ้นหรอกนะคะเพราะฉะนั้น รักตัวเองให้เยอะนะคะนะอ่ะก็ฝากเอาไว้นะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีพิจิกทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ